สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบ้านรีโนเวทเรียบร้อย สวยสะอาดน่าอยู่ ราคาไม่แพง มาให้ชมกันค่ะ บ้านสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และหนึ่งห้องรับแขกค่ะ ตกแต่งใหม่ย้ายเข้าอยู่ได้ทันทีเลยนะคะ พิกัด เอื้ออาทรบ้านเป็ด ซอยหนึ่ง ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทำเลสะดวกสบายในอำเภอเมืองขอนแก่นเลยนะคะ ห่างสนามบินขอนแก่น ห้าจุดเก้า กิโล บขสสาม ขอนแก่น หกจุดหนึ่ง กิโล ไปเซ็นทรัลขอนแก่น เจ็ดจุดสาม กิโลนะคะ และมขอนแก่น สิบเอ็ด กิโลค่ะ บ้านสองชั้น เนื้อที่ ยี่สิบสอง ตารางวา ขายราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ท่านใดสนใจโทรหาคุณอิทตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยค่ะ